สวัสดีอีกรอบนะครับ ขี่รถไก่มานะครับ มันเป็นค้อนเก่านะครับพอดีเลยครับ เห็นตัวเข้าตัวออกนะครับ เดี๋ยวไปช่องนี้นะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับเพิ่งโอ้โหว่าหังหน่อยหังไงนะครับเดี๋ยว คอยเบิ้งใกล้ๆนะครับ จะมีห้อยค้นลุยเข้าไปเบิ้งนะครับเนี่ย โอ้ นี่ผมยังบ่ทันเห็นหังนะครับนี่เพราะว่าเตรียมไว้นะครับ นะครับบินเขาเป็นซ้ายเลยครับ หังว่าไงบันไดครับ นะครับ น้ำกินนี้หรือเปล่านะครับ ตุ่มลงข้างล่างไปเนาะ ต่ำนะครับ โอ้ ท่วมหัวนี่แหละครับ ไปครับมัดคุบครับ โอ้โหว่าออกไปกินน้ำหรือไปหาดอกไม้นะครับ ช่วงบ่ายนะครับนี่ มันเป็นค้อนเก่านะครับมันเคยจับนะครับค้อนนี่ ไปครับ มัดครบครับ จึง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 